ถ้าช็อตนี้กูแฟดไปปาระเบิดได้นี่สวยเลย ได้ first blood แน่นอน ใช่ไหมล่ะจ๊ะ
โอ้โหวงแตก
เรียบร้อย
แตก
ง่ายๆอย่างนี้แหละ
ร้อย
แปดแล้วตายเลยนะใช่
พึงระวังไว้ซะ พึงระวังไว้ใช่หนุ่ม การที่ต้องเจอมาสเตอร์ยี่นะ
ซูเปอร์
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
ใช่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 
เอ้ยลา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 
ใช่ไหมพวกมึงอ่ะนั้นไปทะเลาะกันเลยไป
โอ้ กี่อมตะวะเนี่ย
อะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ตื่นด้วย ตื่นด้วยเฮีย
วงหลอดเลือดตัวเองอีกมากเลยมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
ประเด็นคือตื่น เอื้อ มันสิงร่างกูที่มีระเบิดอยู่บนหัว ไอ้เย่เอื้อ
โอ้โหไม่พอ
เบิร์ด
โอ้ยเต็มหน้าเลย
โอ้ยโดนล็อกอ่ะ
เอ้า
โคตรดีสัตว์ อุ้ยอู้ อีหว่านี้
เอลลงมาโดนระเบิด
เอล เอลพาราดี้โคตร
เลียมว่าปัดสี กูรออยู่นะ
อะไร ที่มันกระแทกซ้ำให้ด้วยนะเมื่อกี้
อุ้ย
เอ้า
หัวแตกไปเลยไอ้หนุ่ม ลิงมานี่ อ่าแน่ แทงป้อมไม่ลิงกัน
ไม่รอดละ
โอ้รับไม่ไหว
ไม่ได้วะ
damage
ต่อหลายก่อนเลย
ไอ้เหี้ย ฝากความหวังไว้ที่
โอ้
อุ้ยเกือบแตก
เฮ้ย
ระเบิดกูเอง ระเบิดกูเองเพื่อนใจเย็น โอ้
เอออู้
โอ้ชิต
โอ้ กูแตก
ตอนเข้าไปนี่เหมือนเอาชีวิตไปทิ้ง
ลิงวิ่งเข้าไปลิงวิ่งเข้าไปเอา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 ระเบิดกูแล้วก็วิ่งเข้าไป
อันนี้มันยิงเร็วมากเลย
ยังไม่มีอันติเลย
โอ้ อะไรโอเคโอเค โอ้โหเฮ้ยไม่มีอติแล้วมึงเข้าไปทำไม ไอ้หนุ่ม
เอ็นพอเข้าเลยก็เข้าไป
เฮียแล้วอันนี้เฮียจริง
โอเค
มึงนี่เพื่อนกูมีเสือเพ่นไอ้สัตว์
เอาฟืนมันไปตีกันเองแล้วกัน
เพื่อนกูมีเสือเพ่นไอ้สัตว์
ตุ่ม กดกดให้อูแล้วอูก็ฆ่าได้แล้วก็ไปตาย
โอ้ยให้ไม่รอด
มันไม่มีตัวฮิวแบบเยอะ
กดไม่ทัน
อุ้ย
ๆนายไม่รู้จักเสือเผ่นสินะ <laughs> เรียบร้อย เจอเสือเผ่นโคโนชิปกูเข้าไป <laughs> เรียบร้อย เนี่ย
ไปไปไหนไม่รู้อ่ะ
ล่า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 หัวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แฟดด้วยเว้ย
มันซื้อเวลามันซื้อเวลา
ตุ่ม
สโลว์แล้ว <coughs> สวย
อุ้ย
แกแล้ว
ไม่
ปิโก้ไหล เฮ้ย
เวท
เอ้า
วีโก้เฮ้ยอ๋อมเรียมว้ามาข้างหลัง
แล้วก็ลงหลังอะ
โอ้แล้วผมไม่เห็นด้วย
เออแย่เป็นบ้าเลย
ไอ้ห่า
ยียี
ลิงต่อได้
เออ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 
อาเซยีวะ
เอาว่ะ
ลิงลิงไปตีทิ้งกัน
ได้นะ
<coughs> เสกอะไรให้ใครไม่ได้เลย
กูโดนเสกไปก่อนเลย
ถอยกันดีกว่า สี่คนอ่ะตอนนี้
อุ้ยผม
แย่แล้วไปไม่ทันน่ะ
สวยโอ๊ต
ไม่ได้
เออ
มันอึด
มาฮอน อุ้ยย่า
อ๋อ
อุ้ยเชี่ย อีอะไรไม่รู้ขึ้นไวที่หายได้บ้าง
อยู่แต่ละทีม ตับตุ๊บตับ
เฮ้ย
เออโดนเจอ
กูตายก็ได้นะเอาจริงไอ้เหี้ยเลือดกูเหลืออยู่แค่เนี้ยกูจะออกของไม่สัตว์ <laughs> โอเค อันติอัดหัว อยากเข้ากูเสกวิ่งให้ลิงเข้าไปฟันได้นะกูเอาอันติให้ลิงด้วย <coughs> สวย ลิงเข้าไปวิ่ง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 เอ้ยไปโก้ข้างหลัง
เอ้ย
จบเลย โอ้ย
เหนื่อย
แต่
ดีแล้วดีแล้ว
ได้ตีตัวนั้นพอดีเลย <laughs> ได้ตัวที่ต้องการตามสั่ง
ไอ้เหี้ยตอนโอ้ตอนย่าไม่ได้อีก <coughs> เซ็งชิบหาย
โอ้
จบได้ปะโอ้จบไม่ได้อีก ได้อีกทีก่อน
เนี่ย
สวยลิงเข้าไป โอ้โหโคตรงามว่ะ
ทนไม่ได้
ได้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 หมดแล้ว
ไม่เข้าขอบไม่เข้ากรอบ
ไวโก้ไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
อุ้ยเพนต้า
<coughs> เพนต้าสิจ้า
เพนต้า
ไปน้องบูอ้อเลย
วู้
เย้
ตอนด้วย ตอนด้วย
สุดยอด ใครบอกกูรอด
เย
กูมีเสือเผ่น
้
<laughs> เอ้ยเลือดเต็มแล้วหนุ่ม
ชนะแบบเหลือครบทุกคนนะเออเหลือครบทุกคน
สุดยอด โอ้เปิดอันตีเปิดสวยจัดเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโดนสี่
วะ เนี่ยละ